สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้อากาศหนาวอากาศหนาว อุณหภูมิตอนนี้อยู่มีนบุรี 22 องศา อากาศเย็นครับผมมีลมพัด ถือว่าเย็นครับวันนี้ นานแล้วไม่ได้เจอ อุณหภูมิเย็นครับผมหนาวหนาวลมหนาวครับ3 วันแล้วผม อากาศเย็นครับยามเช้าลมพัดแรง ตอนนี้ลมพัดแรง แถมเย็นด้วย กำลังจะไปซื้อน้ำเต้าหู้ยามเช้า อากาศเย็น ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่หน้าปากซอยครับ อากาศหนาวเย็น ต้องใส่เสื้อแขนยาวครับวันนี้ 2-3 วันที่ผ่านมาไม่ได้ใส่ นานแล้วครับไม่ได้สัมผัส หนาวเป็นช่วงๆครับอากาศ สภาพอากาศก็หนาวเป็นช่วงๆผม เดี๋ยวให้ดูครับตอนเช้ารถค่อนข้างติด ยามเช้าอากาศหนาวยามเช้าอากาศหนาว กำลังจะเดินทางกำลังจะไปหาซื้อน้ำเต้าหู้ ลมพัดเย็นหนาวมาก แดดก็มีครับผม แดดก็มีแต่ว่าสภาพอากาศหนาว ตอนเช้า บรรยากาศยามเช้ารถวุ่นวาย เหมือนเดิมเดี๋ยวมาเอา
จ้า
จำได้ไหม
จำไม่ค่อยได้หรอก
ไม่ได้ไม่ต้องจำกันนะ มีอะไรกินวันนี้ เดี๋ยวกลับมาเอาปลาดุก วันนั้นเนี่ยเข้มเนอะปลาดุก
เยี่ยมค่ะ
เข้มกัน เอาตัวหนึ่งข้าวเหนียวห่อหนึ่งเดี๋ยวมาเอา
ก็เดี๋ยวห่อ
ครับ ก็จะไป ปั๊มปตทก่อนไม่ใช่ปั๊มปตทปั๊มพีที เดี๋ยวให้ดูตอนเช้าครับวุ่นวาย คนวุ่นวายมาก เช้ารถจะวุ่นวาย ผู้คนก็เดินทาง ไปทำงาน แต่ตอนเช้าครับดู รถ ความวุ่นวายในยามเช้าผมมาทำงาน นักเรียนไปโรงเรียนแต่เช้า อันนี้อยู่แถวมีนบุรีครับผม แถวมีนบุรี บรรยากาศยามเช้าครับวุ่นวาย คนเร่งรีบไปทำงาน เดี๋ยวให้ดูรถไฟลอยฟ้า มาแล้วรถไฟลอยฟ้า รถไฟลอยฟ้ากำลังมา รถไฟลอยฟ้า บรรยากาศ คนกำลังเร่งรีบ เข้างาน เป็นวันที่สอง วันที่สามของการทำงานของต้นปี ต้นปีศักราชใหม่ก็ ขอให้โชคดีทุกคนครับผม มีความสุขการทำงานใช้ชีวิตต่อ ครับผมก็ ดูพามาดูบรรยากาศยามเช้า การทำงาน แดดกำลังออกครับผม กำลังออก การเร่งรีบการสัญจรนะ ของคนการทำงานขี่รถย้อนศรก็มีครับผม ใกล้ๆก็ขี่รถย้อนศร ต่างคนต่างเร่งรีบเช้าๆ เวลา fix กับเวลาครับผม การทำงาน ฝั่งโน้นดูรถไฟ เพราะว่าตอนนี้ก็มีป้ายหาเสียงกันเยอะครับผม ติดป้ายหาเสียง จะได้ใกล้เลือกตั้งแล้ว เต็มข้างทางครับผม ข้างทางข้างถนน เนี่ยครับ การเร่งรีบเวลาในยามเช้า fix เวลาการทำงานของ คนต่างเร่งรีบครับ ช่วงเวลาเร่งรีบใกล้8 โมงเช้า การทำงาน ครับผมคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าของการทำงาน การเร่งรีบการทำงานออกไปทำงานของแต่ละคนแต่ละครอบครัวผม เพื่อหารายได้สู่ครอบครัวผม ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครับพามาชมบรรยากาศยามเช้าครับ พาดูบรรยากาศ ลมพัดแรง หนาวบรรยากาศหนาว ความวุ่นวาย ยามเช้าครับปากทาง มีรถเข้าออก ตรงปากทางรามอินทรา117ครับ จะมีวิน ลมพัด อากาศหนาว ลมพัดเย็นครับตอนเช้าลมพัดเย็น